สวัสดีครับผมโบ๊ทจาก Story Later นะครับพลาดไม่ได้นะครับร้านลับๆแบบนี้ ถ้าใครเป็นสายก๋วยเตี๋ยวนะ ต้มยำนะ ผมบอกได้เลยพลาดไม่ได้จริงๆร้านนี้ อร่อยอร่อย ต้องขออนุญาตแนะนำจริงๆร้านนี้นะครับร้านแบบนี้นะครับเขาก็จะมีเมนูแนะนำนะครับเตี๋ยวน้ำต้มยำแห้งเกี๊ยวน้ำเกาเหลานะครับราคาเริ่มต้นแค่ สามสิบ บาท พิเศษ สามสิบห้า นะครับร้านนี้ตั้งอยู่แถวหลังวัดสามงามนะครับถ้าใครรู้จักวัดสามงามกุมารทองหลวงพ่อเต๋นะอ่าเนี่ยตั้งอยู่แบบลับๆเลย ถ้าไม่บอกทางก็คือไม่รู้จริงๆร้านนี้อยู่ในหลืบอยู่ในซอยแบบนี้เลยจริงๆมากันเลยจ้ะมาถ้วยแรกเลยก๋วยเตี๋ยวแห้งใส่มะนาวไปก่อนเลยเป็นอันดับแรกอย่างแรกเลยที่สัมผัสได้คือเครื่องเยอะจัดเลยนะร้านนี้ไม่ว่าจะเป็นหมูสับหมูเด้งรสชาติจะออกหวานๆนัวๆนะเพราะมันมีหนังหมูไง ที่ผมสั่งคือเป็นเส้นเล็กนะคือแบบ very good เลยถ้วยเนี้ยมาเลยต่อไปถ้วยที่สองเลยอันนี้เป็นต้มยำนะว้าวเลยถ้วยนี้มีทั้งหมูสับหมูเด้งตับหนังหมูลูกชิ้นมาแม่งครบหมดเลยถ้วยเนี้ย คือต้มยำมาแบบไม่ต้องเติมเลยถ้วยเนี้ย ถ้าชอบเผ็ดก็แค่ใส่พริกเลยตัวนี้จบเลยผมแนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะที่ต้องสั่งถ้วยสองผ่านไปมาอันนี้ถ้วยที่สามเลยเป็นเย็นตาโฟแบบเครื่องแน่นๆเยอะๆเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นแมงกะพรุนเลือดลูกชิ้นหมึกกรอบ แม่งน่าทานมากเลยบอกได้เลยต้องสั่งเป็นใหญ่โฟนะรสชาติส่วนตัวรสชาติเขานะครับรสชาติจะออกน้ำจะเปรี้ยวๆหวานๆแบบเย็นตาโฟแบบแท้ๆเลยตัวเนี้ย อันนี้ต้องตำนะเออที่มาที่ผมสั่งสามถ้วยเนี้ยคือคุณไปตำได้เลยอร่อยมากๆราคาไม่แพงสามสิบบาท ส่วนพิกัดนะครับคือหลังวัดสามงามถนนเลียบคลองหลังวัดสามงามก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณหลังวัดชื่อร้านเลยไปหาตำได้เลยอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาล ไปจ้า